สบายดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องตุ๊กสาวลาวชำเหนือเด้อมื้อนี้น้องตุ๊กก็สิมาเฮ็ดเมนูหนึงที่บ่เคยกินมาก่อนเนาะทุกคนเนาะแล้วก็บ่เคยเฮ็ดมาก่อนเลยทุกคน ไม่เคยทำเลยจ้านั่นก็คือแกงขี้เหล็กนั่นเองเนาะทุกคนเอ่อจิว่าจังใดมื้อวันสองสามมื้อก่อนนี่เนาะพ่อพายไปเอาใบขี้เหล็กมาแต่ไสบ่ฮู้เนาะทุกคน เป็นเมนูที่แบบว่า คนชำเหนืออย่างน้องตุ๊กนี่นะบ่เฮ็ดกินเด้อทุกคน แต่บ่ฮู้ว่าคนชำเหนือ อยู่บ่อนอื่นเขาเคยกินบ่เขาเคยเฮ็ดกินบ่แต่สำหรับน้องตุ๊กหรือว่าครอบครัวของน้องตุ๊กคือ จะกินมื้อนี้เป็นมื้อแรกหรือว่าครั้งแรกนั่นเองเนาะทุกคน เดี๋ยวนี้เราไปเฮ็ดเมนู แกงขี้เหล็กกันจ้ะหรือว่าแกงอุจจาระเหล็ก <laughs> ใส่ภาพยนตร์โค <laughs> ก็คือแกงแกงขี้เหล็กใส่หนังนั่นเองเนาะทุกคน ไปกันเลยจ้า ตึมดุยฮ้อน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 ทุกคนและนี่ก็คือหนังที่น้องตุ๊กต้มไว้แล้วเนาะทุกคนเนาะซึ่งขี้เหล็กของตุ๊กอ่าใบขี้เหล็กหั้นนะน้องตุ๊กบ่เคยกินแล้วก็บ่เคยเห็นเนาะนี่จะเป็นการกินครั้งแรก จะเป็นการกินครั้งแรกนั่นเองเนาะทุกคน เดี๋ยว แล้วก็บ่ฮู้เฮ็ดอีกเนาะทุกคนว่าเขาเจ้าแกงกันแนวเด้อแต่ว่าน้องตุ๊กได้เบิ่งคลิปมาแล้วเนาะทุกคน เบิ่งคลิปมาประมาณสองมื้อ <laughs> ประมาณมาตั้งสองมื้อเนาะทุกคนเนาะอืมน่าจะเฮ็ดได้อยู่ แต่บ่ฮู้ว่าเขาเสิร์ชเด้อเดอันนี้คือจะเป็นการเฮ็ดมั่วๆของตุ๊กเอง อ่าถ้าว่าผิดพลาดประการใดก็ขอทุกคนอ่า เอฟ ซี ทุกคนมาคอมเมนต์ได้เด้อทุกคนคอมเมนต์ติชมได้ เพราะว่าเป็นการกินครั้งแรกบ่ฮู้รสชาติบ่ฮู้บ่ฮู้เลยเนาะทุกคนน่ะเออบ่ฮู้แล้วบ่เคยกินเลยเนาะทุกคนว่ารสชาติมันเป็นแนวเด้อเนาะทุกคน <laughs> ไปเอาใจช่วยน้องตุ๊กเด้อทุกคนวันนี้เรามา <laughs> เกี่ยมเครื่องแกงเนาะทุกคนกล่องยังเอียงๆไปหน่อยนึงเด้อทุกคน เพราะว่าเสื้อดอกไผ่เสื้อดอกไผ่ขั้นแรก <laughs> จับครก จับครกเอาข้าวเบื่อนะทุกคนอืมใส่ข้าวเบื่อลงไปใส่ประมาณนี้ก็ได้แล้วติบ่เนาะทุกคนเนาะน้องตุ๊กจะเฮ็ดหน่อยเดียวเพราะว่าบ่เคยกินเด้แล้วก็บ่เคยเฮ็ดได้เนาะนี่อันนี้คือขี้เหล็กที่น้องตุ๊กต้มไว้แล้ว ก็ใส่หอมแดงมีต้องมีอันเด้อแดแต่ว่าน้องตุ๊กก็เบิ่งคลิปมาหน่อยนึงเนาะคือเขาเจ้าซื้อหอมแดงพริกแบบนี้เนาะ มักเผ็ดน้องตุ๊กหรือว่ามาเอื้อนน้องตุ๊กมันมันมีหน่อยน้องตุ๊กเลยเสิร์ฟมักเผ็ดแห้งแทน เอาเซอร์ อย่างที่เฮามีเด้อทุกคน อืม โอ้เซอร์เซอร์เยอะอยู่นะ ทุกคนน้องตุ๊กก็ได้เอาขี้เหล็กเสื้อหมอแล้วเนาะทุกคนเนาะเสื้อเกลือ เสื้อเป็กนัว แล้วก็เสื้อเครื่องที่เราตำเนาะลงไป บ่ฮู้ว่าสิเป็นกินหรือว่า สิออกมาแนวใดเนาะทุกคนเนาะ ฉันไม่รู้จริงๆเมนูนี้จะเป็นยังไง ก็คน หนังน้องตุ๊กก็เสิร์ฟไปแล้วเด้อทุกคน อันนี้คือหนัง ต้ม น่าจะซื้อน้ำอีกบ่ ต้มไปนี่เนาะทุกคนเนาะ ทุกคนน้ำแห้ง บ้าไม่ได้เด้อทุกคนเด้อ ซิมแล้วมันก็คือแซ่บอยู่เด้ จะคล้ายๆคือออมบอนแต่ว่า แตงคืออัน แตงคือกับแบบ แกงนอเนาะเสื้อปลาแดกหน่อยนึง ติ้วเออ แล้วก็เสื้อผักเหนาเรือผักขะลงไป เสื้อมาเอือดลอย น้องตุ๊กเห็นเขาจะเฮ็ดอันแบบเซอร์แบบเฮ็ดเซอร์อันเดอร์อีกหลายๆอย่างแต่ว่าน้องตุ๊กบ่มีน้องตุ๊กก็จะเซอร์เท่าที่มีเด้อทุกคน มันแห้งเกินไปหรือเปล่า บูเฮ็ดคือบูเฮ็ดอีดีอีหลอเด้อทุกคนเลยบ่ต้อง ต้องดราม่าเด้อ <laughs> คือน้องตุ๊กทำไม่เป็นจริงๆ น่าจะแห้งเกินไปเดี๋ยวเอาน้ำใส่อีกนิดนึงก่อน น้ำปลาแดกได้ไหม เออ ปลาแดกเยอะก็ไม่อร่อยอีกเนาะ ทุกคนแล้วละเด้อแกงขี้เหล็ก แท้เขามีหยานางเซอร์เลยเนาะมีเครื่องอีกหลายๆอย่างน้องตุ๊กเบิ่งน้ำคลิปเด้ แต่ว่าน้องตุ๊กก็บ่ฮู้เดี๋ยวตัก เดี๋ยวพอซิม เดี๋ยวพอไผซิมมันเป็นยังไง มันก็หอมดีอยู่นะ แต่เบิ่งทรงแล้วน้องตุ๊กคือสิบ่มักปานใด หรือว่าเป็นน้ำที่บ่เคยกินหู ต้องคนนั่นพื้นที่ที่อันนั้นเนาะที่เคยกินมาเฮ็ด มาเฮ็ดให้กินลองเบิ่งเนาะทุกคนจะฮู้ว่ามันแซ่บหรือบ่แซ่บ เราจะได้ฮู้อ่า ที่เอิ้นพอมาซิม ทุกคนแล้วล่ะเด้อนี่อาหารการกินของเฮามื้อนี้ มีตั้งหมู หนังหมู <laughs> อันนี้ก็หนังหมู หมูสามชั้นทอดน้ำปลา
หยาบคงแคล้ว
แกงอุจจาระเหล็ก <laughs> ซิมึงดูเฮ็ดครั้งแรกในชีวิตผู้ว่าสิออกรสชาติเป็นแนวเด้อ
เดี๋ยวเอาซ้ำสันมาจืนเลย
เอ้าบ่มีอันเดอกิน
คือบ่เฮ็ดกระเพาะหมูนั้น
เออเอากระเพาะหมูหมูงัวก็ยังกินใส่หมู
อืม
มาซีมมึงดู เออมีแต่อื้อคำเดียวเท่าเลย รสชาติบอกรสชาติอื้อคำเดียวเท่า
เบิ่งซีมเบิ่งคมตัดแล้วบ่จัก
แขวแขว
ซีมล่าก่อนแม่อย่าฝ่าเอาแม่อันนี้อันนี้ตัวสวยเลย <laughs> อันนี้ตัวสวยเลยทุกคนอันนี้
มันแขวห้างมันของแขวมัน
คมคมตัด
เกี่ยวเกี่ยวอุจจาระ
อ่ะ นั่งนี่ไง
เกี่ยวอุจจาระ
แกงอุจจาระเหล็ก <laughs> แกงขี้เหล็ก
อ้อมคม
ซิมมึงดูพอพอยาก
อ้อมขี้เหล็ก
ข้างแรงในชีวิตผีมืออีตุกเฮ็ด เบิ่งจากคลิปมาเลย
เสื้อกระเบื้อง
มันจิแซ่บเลย
กระเบื้อง
เชื่อเขาเบื่อแย่
ผมเห็น
เชื่อหน่อย ไม่แถมมียานางแสดงอันเห็นอยู่น้ำคลิปเขามันมียานางมียัน
จำเนื้อบ่มีเหรอ
มีเห็ด มีเห็ดมีผักซีมีผักอีตู เชื่อผักเนา
เรื่องเขาก็เชิญอ้อมบวนนะ
เออแม่นเฮ็ดคือแกงนอนี่นะ
อืม
อ่า
เชื่อปะแจก
ขยันดู
บ่เคยอันเด้อ
ผมก็มาแค้นนี่พอว่า
ปุ้ยการเขาบัดตมทิมจะน้ำ
เออผม
จางจางหรือเกลือแป้งนัว
อืม
จางบอก
อืม
พอดีเสียมเนาะระหว่างมันคือเนาะ กันบ่ฮู้แล้วกันซีมแต่แตะกันขม
แล้วปะกูยืนรู้สึก
จัก เขาโอนเชิญน้ำนั่นเนาะ
เอาเสื้อมัวกังกังเขา
<laughs> กินได้อยู่ว่ะข้างแรงในชีวิต <laughs> แกงหัววุ่นๆไป
บ่ บ่คือ
คือเจ้าอยากจะเอาไปกินนี่ บ่คืออีแม่อีแม่ถวายละอีแม่ <laughs> แกงขี้เหล็ก
เขาเฮ็ดอยู่เวียงจันทน์เขาเอิ้นกันกินกันยังบ่กินนำเขา บ่มัก
ของแซ่บเลยคนมักก็จึงมักเนาะคน
ขม อยู่เวียงจันทน์สมักให้แต่ว่ากันบ่มักขม
คนบ่มักก็บ่มัก แต่เฮอกินกินได้อยู่เนาะพอเนาะ
กินก็กินได้
แต่เฮอมักคืออยู่บ่มักเนาะ
อืม
คืออยู่บ่เฮอแกงเฮอกินเทื่อเดียวนี่เนาะ
หัวบวนเขาแก้มบวน
บ่ทอบวนเนาะแกงบวน
จังบวนแซ่บกว่า
มื้ออื่นบ่เจอได้เอาไปสู้เขากินแหละ
แกงสัง
แกงสางแซ่บบ่แกงเราสาง
จังซ่างแซ่บ
น่าก็คมขึ้นเนาะ
ขมแต่บ่
แต่ว่าอันนั้นแกงใช้มักปีแซ่บบ่
จะมาเป้บ่หรือว่าเชิญ กระดูกก็แซ่บเนาะ
อ่ะช่วยสุดๆ ถามน้องตุ๊กว่าน้องตุ๊กกินแต่หมูเนี่ยทุกคน เมื่อกี้ซิมแล้วยังติดจบอยู่ <laughs> ขม
กินเบอร์พันนี่กับเนาะ
เออลองบ้างไหม
ลองมึงดู
คมเอ่ยตา
มันกิน
คือมันแหละลืมบ่อันเป็นผู้เป็นผู้อายุบ่
อืม
คือมันแหละลืม
มันสีอ่อน
อืม
ขี้โมง
ตัวนายอยู่นายเมา
หัวตุนานมา
มันยังมากินเหรอมึง
ไข่บอก ไข่บอกแม่
บ่ขมกินนี่ซะ
อืม
คืออันนั้นแหละ
ทุกคนขอตัวไปกินข้าวก่อนเด้อฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามส่องตุ๊กตาสาวซำเหนือเด้อแกงแกงขี้เหล็กครั้งแรกในชีวิตเฮ็ดอีพอคือสิเป็นถ้วยหนึ่งถ้วยเดียวถ้วยนี่แล้วแล้ว
นกขี้ม่วงเนี่ย อืมกินกินน้อยอ่ะกินลาปลามเขาเนี่ย